เอาละครับผมเราก็จะมานะครับ พูดถึงเรื่อง The Walking Dead นะครับ ซีซั่น1นะครับมอร์แกนนะครับช่วยลิกและบอกถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลก ลิกออกตามหาครอบครัวนะครับ ได้รับการช่วยเหลือจากเกรนนะครับและเจอกลุ่มผู้รอดชีวิตกลุ่มแรก ลิกเจอครอบครัวที่พลัดพรากเอมมี่กับจิมนะครับเอมมี่กับจิมถูกกัดและตาย เมอร์นะครับถูกใส่กุญแจมือไว้บนดาดฟ้าและหนีด้วยกัน ตัดมือตัวเองนะครับความหวังสุดท้ายคือ CDC ศูนย์วิจัยยาไม่มีอยู่จริงกลุ่มลิกออกเดินทางต่อนะครับ ไปกันที่นะครับซีซั่น2นะครับ กลุ่มลิกเจอฝูงซอมบี้นะครับระหว่างทางโซเฟียเนี่ยหายตัวไปคาเนี่ยโดนลูกหลงจากการล่าสัตว์ เฮอร์เซลนะครับ ให้ที่พักแก่ลิกและรักษาคาเกวนและแม็กกี้เริ่มสานสัมพันธ์เชนเริ่มวางแผนกำจัดลิกนะครับส่วนเดลตายโซเฟียเนี่ยกลายเป็นผีดิบลอรี่ตั้งท้อง นะครับลอรี่ตั้งท้องเชนล้มเหลวในการฆ่าลิกคาเนี่ยยิงเชนตอนกลายร่างนะครับ ฟาร์มของเฮอร์เชลนะครับถูกผีดิบบุกและกลุ่มลิกเนี่ยรู้ถึงการกลายพันธุ์ว่าไม่จำเป็นต้องโดนกัด แอนเดียเนี่ยพลัดจากกลุ่มและได้รับความช่วยเหลือจากมือดาบปริศนานะฮะ ก็ต้องบอกนะครับซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ยโอ้โหเริ่มความเข้มข้นนะเราไม่อยากให้จบเลยนะครับ คือไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เดี๋ยว ไปกันต่อนะครับกับ ฝ่าสยองกองทัพผีดิบอีกนะครับซีซั่นที่3นะครับ8 เดือนหลังฟาร์มถูกบุกลอรี่ท้องแก่นะครับกลุ่มลิกเจอคุกและเข้าไปเคลียร์เพื่อใช้เป็นการ บ้านที่ถาวรนะครับเจอนักโทษ5คนในคุก ร่วมกับลิก2คน อีก2คนตายนะครับส่วน1คนหนีไปได้แอนเดียเนี่ยและมิโชนะถูกนำตัวไปที่เมืองวูดเบอรี่ชุมชนใหม่ นักโทษที่หนีไปล่อซอมบี้นะให้เข้าไปในคุกลอรี่คลอดลูกระหว่างจราจรนะลอรี่ตายจากการผ่าคลอด เฮอร์เชลถูกตัดขาเพราะโดนกัดลิกสติแตกเกนและแม็กกี้ถูกเมลจับตัวไปมิโชเนี่ยขอแยกตัว ส่วนแอนเดียเนี่ยหลงรักผู้ว่าหัวหน้าชุมชนวูดเบอรี่นะครับ มิโชเนี่ย แทงตาขวาผู้ว่าจนบอดนะฮะ ส่วนเกวนและแม็กกี้เนี่ยหนีออกมาได้พอเมลหลังลิกนำกลุ่มไปบุกวูดเบอรี่นะ แอนเดียเนี่ยเปลี่ยนใจกลับมารวมกับลิกแต่โดนจับตัวได้ก่อนแอนเดียเนี่ยถูกกัดและเสียชีวิต วูดเบอรี่นะครับล่มสลายนะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นเมืองวูดเบอรี่เนี่ยที่เป็นเมืองแบบ ค่อนข้างที่จะครบจบเลยทีเดียวเลยนะ มีทั้งการเรียนการสอนกันโอ้โหอาหารของกินครบครันเลย นะครับ สำหรับผู้ว่าที่เขา นะ ไปดูแล ส่วนซีซั่น4นะลิกกับเฮอร์เชลเนี่ยเริ่มทำฟาร์มและปศุสัตว์ที่คุก กลุ่มลิกเนี่ยเชิญคนจากวูดเบอรี่ มารวมเป็นชุมชนที่คุก ซอมบี้เนี่ยที่รู้ว่าเยอะขึ้นเป็น 3 เท่า เริ่มเกิดโรคระบาดในคุก เกนและชาชาติดเชื้อ แครอลเนี่ยแอบฆ่าผู้ป่วยเพื่อหยุดการระบาด ส่วนลิกเนี่ยนำแครอลแยกกลุ่มผู้ว่ากลับมาอีกครั้ง และก่อกลุ่มขึ้นใหม่ ผู้ว่านำกองทัพบุกคุก และขอให้ลิกย้ายออกไปเฮอร์เชลถูกตัดคอโดยผู้ว่านะครับ สงครามแย่งคุก เริ่มขึ้นจากคนคุกโดยทำลาย กลุ่มลิกอพยพไปคนละทิศละทางนะ แครอลเนี่ยกลับมาช่วยเด็กๆ ทุกคนเดินเท้านะครับสู่สถานีปลายทาง เบย์ ถูกจับตัวไป เจอกลุ่มอัมบราฮัมนะครับ เจสซี่ฆ่ามิกะ และแครอลเนี่ยฆ่าเจสซี่ ลิกมาถึงสถานีปลายทาง และพบพิรุธทุกคนถูกจับกลุ่มโดยกลุ่มกินคน นะครับ ไปซีซั่นที่ 5 นะ กลุ่มลิกวางแผนแหกสถานีไป สถานีปลายนะ แครอลช่วยทุกคนออกมาจากสถานีปลายทาง และกลับเข้ากลุ่มอีกครั้ง จนแกเบรียลนะครับ อัมบราฮัมแยกตัวกับริก พร้อมด้วยเกล เกนและแม็กกี้ กลุ่มกินคนถูกลิกสังหาร เบลถูกคุมตัวที่โรงพยาบาลเกดี้ เมโมเรียล นะครับ นำโดยดอนนะครับแม็กกี้รู้ว่าเบส ยังไม่ตายนะครับ แครอลถูกจับตัวไประหว่างออกมากับ แดริล ลิกจับตัวประกันของดอนเพื่อวางแผนแลกตัวกับเบธและแครอล แผนแลกตัวเนี่ยทำให้เบธเสียชีวิต ไทลิสเนี่ยโดนกัด กลุ่มลิกเนี่ยเจอแอรอน และเข้าร่วมกับอเล็กซานเดรีย โนอาถูกกัดและตาย ลิกสติแตกกับการบริหารของเดียนา มอร์แกนเนี่ยตามหาลิกและเจอกันที่อเล็กซาน เดรีย ไปกันต่อเลยครับซีซั่น6ลิกนะครับนำอเล็กซานเดรียเนี่ยร่วมกับเจียนาซอมบี้มากขึ้น 10 เท่า กลุ่ม วูฟบุกอเล็กซานเดรีย เกิร์ดถูกซอมบี้ล้อมในเมือง เดริลเนี่ยถูก ไว้หักหลังระหว่างช่วยจากการหลบหนีและถูกขโมย โคสบอลไปนะครับ เริ่มได้เบาะแสของกลุ่มเซเวีย กำแพงของอเล็กซานเดรียถล่ม ซอมบี้บุกนะครับคาร์ลเสียดวงตาขวา ลิกและเดริล เจอจีซัสเดียนาตาย กลุ่มลิกเยือน ฮิลท็อป ฮิลท็อปฟ้องเรื่องเซเวีย ลุกลานและรีดไถทรัพยากร แม็กกี้ท้อง ลิกยกพวกบุกสถานีดาวเทียมนะครับ หน่วยหนึ่งของเซเวีย เดนิสถูกยิงด้วยลูกดอกเข้าที่ตาโดยดวาย นะครับ ส่วนเกนเนี่ย มิโช เดริลเนี่ยถูกเซเวียจับตัวไป กลุ่มลิกพาแม็กกี้ไปที่ ฮิลท็อปเพื่อเตรียมคลอดนะครับ กลุ่มลิกเนี่ย ถูกล้อม ด้วยเซเวียนะครับ นับร้อยคน เปิดตัวนะฮะ นีแกนนะฮะ ไปกันต่อที่ซีซั่น7นะฮะ เกนและอัมบราฮัมถูกนีแกนสังหารนะฮะ กลุ่มลิกต้องหาอาหารให้ เซเวียทุกสัปดาห์ แดริลกลายเป็นนักโทษของเซเวีย แคโรลเจอ เอซิเคียวและได้รับการช่วยเหลือจากอาณาจักรเซเวียแผงฤทธิ์ และขยายอำนาจ ยูจีนแปรพัก อีนิวและคาร์ลบ คบกันนะอีนิวและคาร์ลคบกัน ทาร่าเจอโอ เชียนไซคาร์ลอบฆ่านีแกนแต่ไม่สำเร็จ นีแกนฆ่าสเปนเซอร์ กลางอเล็กซานเดรีย ริกร่วมฮิลท็อปและอาณาจักรเพื่อวางแผนล้มเซเวีย ริกเจอกลุ่มกองขยะเจดิส และขอให้ร่วมโดยแม็กกี้ขึ้นคุมฮิลท็อป นะฮะ นีแกนเนี่ย เริ่มผลิตอาวุธเองนะฮะ แล้วแครอลเนี่ยรับเฮนนี่เป็นลูกนะฮะ บุญธรรมลิกและมิโชนคบกันนะฮะ ชาชาถูกเซเวีย จับตัวไป อเล็กซานเดรียถูกกลุ่มกองขยะหักหลังนะฮะ ชาชาฆ่าตัวตาย กลุ่มเซเวียเคลื่อนทัพบุกอเล็กซานเดรียแต่ไม่สำเร็จนะฮะ ไปกันต่อนะครับ ที่ซีซั่น8นะครับลิกนำ3ชุมชนบุก แซงชัวรีเซเวียแต่ไม่สำเร็จ กลุ่มลิกเริ่มกระจายเพื่อเจาะกองกำลังของเซเวียในจุดต่างๆ เดอะไวท์แปรพักเข้าร่วมกับลิกและแครอลเนี่ยเอซิเคียวบุกฐานทัพใหญ่ของเซเวีย ชิงปืนกลชีวา เสือของเอซิเคียวตาย แดริล นำซอมบี้เข้าถล่มแซงชัวรีสำเร็จ นะครับคาช่วยชีวิตชิลดิกนะครับซิดดิกนะ เซเวียบุกอเล็กซานเดรียอีกครั้ง อเล็กซานเดรียเนี่ยล่มสลาย คราเปิดเผยว่าถูกกัด เซเวียนำโดยไซมอนถล่มและสั่งการกลุ่มกองขยะ ไซมอนแตกหักกับนีแกน การเผชิญ หน้าของกองทัพลิกและนีแกน ฝั่งนีแกน ถูกดัดแปลงอาวุธโดยยูจีนจนพ่ายแก้ ลิกไว้ชีวิตนีแกนตามคำสั่งเสียของคาร์ นีแกนถูกจับขังในคุกของอเล็กซานเดรีย ซีซั่น 9 นะฮะ ลิกนำชุมชนร่วมสร้างอารยธรรมนับใหม่ รวมถึงเซเวียด้วย การสร้างสะพานเชื่อมต่อการส่งเสบียงระหว่างชุมชน แอรอนเสียแขนซ้าย แม็กกี้และแดริลแยกตัวจากกลุ่ม ลิกตัดสินใจถล่มสะพานทิ้ง เพื่อหยุดซอมบี้ไม่ให้เคลื่อนทัพมาฝั่งอเล็กซานเดรีย นะครับ ส่วนลิกหายไปนะครับ มิโชขึ้นคุมอเล็กซานเดรีย การมาถึงของกลุ่ม วิสเปอร์หน้ากากผีเสียงกระซิบ พบกลุ่มของยูมิโกะ นีแกนกลายเป็นส่วนหนึ่งของแรงงานในอเล็กซานเดรีย จีซัสเสียชีวิตจากการลอบสังหารโดยกลุ่มเสียงกระซิบ ฮิลท็อปช่วยลีเดียจากกลุ่มเสียงกระซิบ อัลฟานำกลุ่มเสียงกระซิบบุกฮิลท็อป กลุ่มเสียงกระซิบเริ่มขยายตัวและกลุ่มคุกคามชุมชน อัลฟาสังหารทาร่า อีนิว เฮนรี่ และอื่นๆ รวม 10 ชีวิตด้วยการตัดหัว ไปกันที่ซีซั่น 10 นะฮะ เริ่มฝึกการรบเพื่อทำสงครามกับกลุ่มเสียงกระซิบ อเล็กซานเดรียตั้งสภากลาง นีแกนถูกนำตัวมาปล่อยให้ไปตามทางจนพบกับกลุ่มเสียงกระซิบ โดยก่อนหน้านี้แคโรลใช้นีแกนเข้าแฝงตัวในกลุ่มเสียงกระซิบ ลีเดียเข้าร่วมกับฮิลท็อปอีกครั้ง กลุ่มแดริลและแคโรลสำรวจถ้ำแม็กกี้ comeback พร้อมสหายใหม่นะครับ ก็กลุ่มเสียงนับกระซิบบุกฮิลท็อป นีแกนสังหารอัลฟาตามคำขอของแคโรล เบต้าจัดกองทัพผีดิบขนาดใหญ่ ยูจีน เอซิเคียว และยูมิโกะออกเดินทางเพื่อตามหาปลายสายวิทยุของยูจีน หวังเจอชุมชนใหม่ เจอเจ้าหญิง กลุ่มของยูจีนถูกจับกุมโดยทหารของเครือจักรภพ กองทัพผีดิบขนาดใหญ่บุกที่พักใหม่ของแดริล แดริลสังหารเบต้า กลุ่มแม็กกี้นะครับ นี่คือซีซั่นที่ 11 แดริลและนีแกนออกเดินทางต่อ เจอกลุ่ม The Reaper แดริลถูกจับตัวไปโดย The Reaper เปิดตัวเครือจักรภพ The Reaper พิสูจน์ความสามารถของแดริลหวังดึงเข้ากลุ่ม กลุ่ม The Reaper ถูกทำลาย ยูจีน เอซิเคียว ยูมิโกะ เจ้าหญิง โรชิตา และแอรอน แกเบรียล และบางส่วนเข้าร่วมกับเครือจักรภพ เครือจักรภพเขาขอเจรจากับฮิลท็อปหวังควบรวมกับแม็กกี้ แดริลเริ่มแผนเผด็จศึกเครือจักรภพ กลุ่มตัวเอกทุกคนเริ่มวางแผนแยกตัวและเปิดโปงเครือจักรภพที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย กลุ่มทำมาเริ่มออกเดินทางในแบบชีวิตและเป้าหมายของตัวเองนะฮะ ก็สรุปง่ายๆถึงซีซั่น1ถึงซีซั่น11 ใครฟังกันแล้วชอบอกชอบใจกดไลค์กดแชร์ชอบตัวละครไหนกดเม้นต์มาด้วยนะครับ สวัสดีครับ